คุณภาพน้ำเชื้อ ก่อนทำการวอร์มนะครับ หรือว่า ทำการอุ่น ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่เพิ่งออกจากตู้เย็นนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อที่เก็บไว้ อยู่ในตู้เย็นอุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศานะครับ เป็นเวลาเก้าวันนะครับ เป็นเวลาเก้าวัน แต่ปกติผมเฮ็ดทำสารเลี้ยงไว้ เจ็ดวันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการซูมใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะชัดเจนกว่านะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ นี่ ยังบ่ได้อุ่นนะครับ หรือยังบ่ได้วอร์ม ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะ มีความชัดเจนกว่านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ วอร์ม แล้วมา เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเชื้อเก้าวันนะครับ เก็บในตู้เย็น อุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็มีการกลับ น้ำเชื้อทุกวันนะครับ วันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับ ครับ น้ำเชื้อ ถือว่าแข็งแรง แข็งแรงดีนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่จะเป็น น้ำเชื้อที่ทำการวอร์มแล้วนะครับ หรือว่าทำการอุ่น โดยอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศานะครับ น้ำเชื้อวิ่งดีนะครับ แข็งแรง น้ำเชื้อ เก้า วันนะครับ คุณภาพ ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ ไอ้ลาดไว้เฮานะครับ ลาดไว้ร้อยนะครับ เชื้อก็ประมาณนี้ครับ วิ่งดี นี่ครับผมกะ วอร์มในในแก้วน้ำแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ยังบ่ได้วอร์มนะครับ แล้วก็ ก็จะมืดแน่นะครับเพราะว่าการทำ น้ำเชื้อ มันต้อง ให้มีแสงหน่อยที่สุดนะครับ ครับ วิ่งดีมากครับ เชื้อเก้าวัน